สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ VJ คิมพี่ปอม VR และพี่ยอ 16 บิตได้ที่รายการ Thisisgame TV รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารแวดวงการเกม ข่าวอะไรใหม่เกมไหนมาดูได้ที่นี่ เพราะที่นี่คือเกมค่ะ แล้ววันนี้ค่ะทำอะไรคะ
ใบคำอยู่
<laughs> ไม่ใช่ข่าวไม่ต้องมีใบเอาวันนี้ครีมเข้ามาในสตูค่ะ
อ๋อเหรอไม่ใช่ อ่า
เห็นพี่ๆแบบทดลองเล่นอะไรกันก็ไม่รู้
ครับ อ่า
อยากรู้มันคืออะไรทำไมมันเหมือนจริงจังเลย
มาละนี่เราให้ดูเลย
พันแทน
อ๋อนี่คืออะไร Star Wars
มันคือ เป็นตัว Star Wars Trooper
เหมือน
Stormtrooper มาเป็นหน้ากาก Stormtrooper มา
อ่า
อันนี้คือ PlayStationVR ตัวแว่น
ใช่ครับ คือมันจะมีเครื่องเมื่อก่อนเราเล่นแค่ PS4 ใช่ไหมตอนนี้เราจะมีเครื่อง VR ตัวนี้พร้อมกับแว่น แล้วก็ใส่แล้วก็เล่นนี่
ว้าว อ้าว
ลองคีมลอง
อย่างแรก
เบาไหม เบาไหมเบานะตอนแรกทุกคนอาจจะบอกว่าดีไซน์มันดูเทอะทะอาจจะหนักหรือเปล่า
เบา อุ้ยมันเหมือนหนักอ่ะ ใช่ใช่แต่เบามากเลยอ่ะ
แต่เบามากถูกต้องนี่
อันนี้พูดมุม feeling แล้วกัน
อ่า
ข้อมูล product เนี่ยจริงๆแล้ว
ส เปคอะไร
ในเน็ตมัน spoil ไปหมดแล้วตอนแรกไปดูทุกคนไม่พูดแต่สเปคหมดเลยว่ะแต่กลับไม่มีใครที่แบบว่าได้ไป
เออ
test อะไรจริงข้างในอย่างแรกรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรครับผม
ร้านไม่มีขาย
เออใช่ใช่ใช่ร้านยังไม่มี
ของขาดตลาด อันนี้ต้องบอกว่าเราได้สปอนเซอร์มานะครับ
ครับผม
ใช่แล้ว
เขาให้ยืมมา
ให้ยืมมา
จากที่ไหนครับ
จากโซนี่ประเทศไทยนั่นเองค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ
ได้ทดลองก่อนใครไม่ก่อนใครดิได้ทดลองเหมือนกัน
ก็ใน store มันยังไม่มีขายถามไปร้านไหนก็ยังไม่มีตัวนี้บอกราคาก่อนแล้วเดี๋ยวตอนจบเราค่อยมาดูว่ามันคุ้มค่าไหมที่จะซื้อ
เออ ใช่ ครับผม อ่า
อันแรกตัวแว่นอย่างเดียว
โชว์
โชว์
15,990 ตัวแว่นเนี่ย
มีทอนจ่ายไป
อันนี้
ทอน10 บาท
ทอน 10 บาท
ทอน 10 บาท
แต่ปกติแล้วมันจะมี bundle ด้วยก็คือมันจะมาพร้อมไอ้นี่
พร้อมกล้องคล้ายๆเกมเนาะ
มันคือ
PlayStation Camera
อ๋อกล้อง
เออ
ก็คือเวลาเล่นอย่างบางเกมถ้าก่อนหน้านี้คนเล่นแบบพวก Just Dance Now อะไรเงี้ยที่มันไม่ใช้แว่นเนี่ยก็คือใช้ตัวนี้แหละมันก็จะจับ
เต้น อ๋อเหรอ
feel ความรู้สึกอะไรแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่
feeling
VR เนี่ยหลายๆเกมเนี่ยมันจะมีเรื่องของพื้นที่ในการขยับ
เออ
ดังนั้นเขาก็เลยต้องใช้กล้องตัวนี้เป็นตัวควบคุมไม่ให้เราออกนอก area
ล็อกไว้ถ้าเกิดว่าเราออกปุ๊บมันก็จะแบบ
อ๋อล็อก ใช่บอก
ทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยว test แล้วจะพอเข้าใจเดี๋ยวตอน
สัญญาณ
test จะพอเข้าใจก็ถ้าเป็น bundle บวกกันชุดนี้ก็ 17,990 บวกอีก 2,000 อ่ะบวกอีก
สองอย่างนี้
2,000 แว่น
2,000
อ๋อ
แล้วบวกนี้ 2,000
แล้วราคาเครื่อง
เครื่องตอนนี้โอ้ยเหลือ 12,000 แล้วมั้งตัว 500 GB อ่ะ
เนี่ยนะ ก็รวมๆแล้วก็เนี่ย
PlayStation ซื้อง่ายเมื่อวาน produce ของเรามาเล่นตัว
ครับผม
VR สักพักกลับบ้าน
ทำไมอ่ะ
เป็นไงฮะ
แวะร้านเกมซื้อถอยกลับบ้านเลยเรียบร้อย
พอลองแล้วไม่อยากได้
อยากได้หมดแล้วล้มละลายที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาเงินมาซื้อนี้แล้วหลุดละ
คือจะไปญี่ปุ่นจะซื้อตุ๊กตายางนี้เอาลงที่เพละ
แล้วมาหมุนมุมบ้างดีกว่าว่าแบบหน้าตา
มา
ด้านหน้าก่อนด้านหน้าก่อน
อุปกรณ์เป็นไง
ด้านหน้าด้านหน้า
นี่เป็นอย่างนี้
เป็นแบบนี้
ตัวแว่นอันนี้เห็นกันจนชินแล้ว
อ่ะข้างหลัง
อันที่รีวิวทุกคนไม่ค่อยรีวิวหรือไหมคืออะไร
คืออะไรครับผม
คือ
ข้างในไม่มีใครเห็นว่ามุมคนมองก็มองเข้าไปไง
เออ จับหัวไว้นี่
insert เข้าไปก็เนี่ยถ้าปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นจะมีนวมถ้าเวลาจะใช้งานก็กดดึงงี้แล้วมันก็จะยืดสำหรับ
อ๋อ
หัวเล็กหัวโตได้หมด แล้วก็ถ้าเวลาปรับอีกทีก็หมุนคลิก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 อย่างนี้
คลิกมันก็จะบีบเข้าไป
ใช่แล้วก็มุมด้านล่างอันนี้ไว้ปรับตัวกล้องปรับระยะโฟกัสนี่มีอีกปุ่มหนึ่งถ้าเวลากดปุ๊บมันก็จะ
มันจะเลื่อนได้
เลื่อนได้เลื่อนได้นี่
อ๋อนี่นี่เอง
ปรับระยะโฟกัส นะตัวเลนส์ใหญ่สะใจมาก
ถูกต้องฮะ
เวลามองก็คือแบบเหมือนเข้าไปอีกโลกนึงอ่ะ
คือชิดอ่ะชิดมากจริงๆแต่น้องคีนร้อนน้องคีนจะรู้
อ่ะ
นะนี่
ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองเกมกันเลยดีกว่าวันนี้เราแต่ละคนจะลองเกมคนละประเภท
ครับผม ใช่
เรามีสปอนเซอร์อีกคนหนึ่งมาออกค่าเกมให้ซื้อเกมเข้า
คือ
store ญี่ปุ่นแบบกดซื้อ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 ป๋ามากๆ
ไม่อยากจะเอื้อนเอ่ยนามก็เลยฮะ
อยากจะเอ่ยนามเพราะเกมแต่ละเกมที่ซื้อนี่ เดี๋ยวกลายเป็นก็
ทำไมดีมาก
ดีมากดีมาก
ดีมาก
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 ดี
อ๋
สุดยอด
มากเด็ดมาก
อเดี๋ยวต้องลอง
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันทีละคนเลยแล้วกันว่าใครจะลองเกมอะไร
ของพี่ปอมครับเป็นไรเอ่ย
ของพี่เดี๋ยวเกมที่ทุกคนพูดถึงมากฝั่งโอตาคุนะครับ
ครับผม
Summer
Lesson ใช่ไหม Lesson Produce Lesson Summer
Lesson Summer นะครับ
ส่วนน้องทีมก็จะเป็น
ขับเครื่องบิน
แมนมากๆแมนมากๆ
แมน ส่วนผมหน้าโหดๆอย่างนี้นะครับแน่นอนครับดูคอนเสิร์ตจ้า
ไอดอลกันมาดูไอดอลมาดูคอนเสิร์ตกัน
ไอดอลจ้า ไอดอลจ้า
โอเค
นะโอเค
อยากเล่นแล้วอ่ะ
อยากเล่นเดี๋ยวไปดูเลย
ทีละคนเลย
บาย
ยิง
อ้วกแล้ว
นั่นแหละลงละลงลง
เอ้า
ผมว่าถ้าเป็นจอยคันโยก
ลงลง
ตามไปหมุนตามมานะ
ยิงยิงยิง
ยิงเลย
อ้าว
พอมันเป็นแบบอย่างเงี้ย
เอ้า
ตามมัน เมื่อกี้โดนคนอื่นแย่งยิงหรือเปล่าวะ
ลงลงลง
ทิศทางเรามันก็จะแบบ
ลงลงลงแล้วสีแดงๆข้างล่างเห็นไหมเต็มเลย
โอ๊ยหนูจะอ้วกแล้วเนี่ย
กด L2 ครั้งแล้วปล่อย
แต่เกมนี้เล่นแล้วปวดหัว
ปวดหัวแต่รถปวดหัวก่อนนะ
เข้าใจมันปล่อยยังไงอะ
L2 แล้วกดค้างแล้วปล่อย
เนี่ยเหรอ
ปล่อยปล่อย
เนี่ยไม่เห็นปล่อยเลย
มันยิงแล้วเห็นเปล่า
ไม่เห็นปล่อยเลยอะ
ค้างไว้ก่อนพอปิ๊งปิ๊งปล่อย นั่นแหละยิงแล้วเห็นป่ะ
อ๋อ คืออย่างนี้
ยิงทำลายลำนี้ทำลายลำนี้
มันต่อยอดได้
เล็งเล็งให้ดี
อุ้ย มันฟ้าไม่เห็นแล้วล่ะเป็นสีขาวอ่ะ
ตกแล้วตกแล้ว
ตายแล้ว
หนูตายแล้วเหรอ
ดูรอบๆดูรอบๆยิงได้6ลำ
สู้โลกไม่ได้ เฮ้ยเก่งว่ะ
เก่งวะ
ดูรอบๆมันเป็นการ์ตูนมันมีความ ตื้นลึกหนาบางทุกอย่างครับรู้สึกว่าเหมือนแบบขอบจอเลยเหมือนแบบเหมือนเรากำลังเสพยา
โอ้เสพยาเลยเหรอครับ
แบบ ถ้าเกิด
นี่เราอยู่รายการเกมเหรอครับเนี่ย
ครับเพราะคนมองภายนอกไงพี่มันเหมือนเราทำอะไรคนเดียวอ่ะ
โอ้เราเสพยาเลยทีเดียว อ๋อ
แต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยมันแบบโหพิมพ์มากพี่
นี่เคยเสพยาหรือเปล่าครับยอสายควัน
อ๋อเสพอยู่ว้าย ตอนนี้เลิกแล้วครับพี่ไม่ใช่ โอ้โห
คอนเสิร์ตนี้ความโอตาคุมากๆ
ฮะ สุดยอดครับเขาเต้นพร้อมกันจริงๆทั้งหอ คือแบบเรามองแล้วแบบเฮ้ยมันมีพลังว่ะพี่ โอ้เริ่มเมื่อยฮะ แต่เขาเต้นกันได้ไงเนี่ยตั้งหลายนาทีเขาไม่เมื่อยกันเลย โอ้สวยสวยสวยครับผม โอ้
เย้ คิโมจิ
เอาละครับ
ดูความคมของมันเนี่ยดูความเป็นมิติของมัน
สุดยอดนะไม่ต่าง
นี่คือทำเป็นแบบว่าตอนที่สมมติว่าเวลาเขาจะขึ้นโมเดล 3D เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นสีขาวๆอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยลงสี
ถูกต้องนะ
นี่ดูเวลาเข้าไปซูมดูปุ่ม
เดี๋ยวมีซูมยิ่งกว่านั้นอีกครับผม
ร้อย อันนี้จะมีบางส่วนที่เราเล่นไปแล้วไม่อยากเริ่มต้นแต่ต้นใหม่ขอเป็นเข้าตรงนี้เลย
ครับผม ไปทำ activity
บ่าย 3เลยเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว
10 โมงบ่าย 3อ่ะแต้มหน่อยแต้มหน่อยเนี่ย เป็นปั๊บไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง
ขออีกทีได้ไหมไม่ตรง
อ่ะนี่นักเรียนจ๋า
ติวเตอร์คุย
กัน น่ารัก
คือระบบอันนี้มีคนพูดถึงมากที่อยากจะ test ให้ดูคือบอกว่า คือระบบมันแบบ
อย่ามอง
คือถ้าเราไปดูตำแหน่งอะไรที่มันไม่ดีเงี้ยภาพมันจะมืดไปสมมติว่า
นี่เขาบอกว่าอย่านะ
เหมือนรู้ว่าเราจะดูอะไร
เออ
นี่มันมืดอ่ะ
เดี๋ยวพี่ลองจ้องหน้าเขาใกล้ๆพี่จ้องแบบจ้องเลยแบบจะกลืนกินเลยพี่จะกลืนกินเลยแน่แน่ เขามี react กับเราด้วย
อันนี้แบบมันมี react นะแบบดูสมจริง
คือคุณเป็นติวเตอร์ต้องแบบดีๆอ่ะ
เป็นติวเตอร์หื่นไม่ได้เลยสมมติว่าจะแบบ
เขาอาจจะด่าเราอย่างนี้บอกว่าดูอะไรก็ไม่เข้าเรื่องอะไร
ฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็อาจจะว่าอ่านว่าจกกระเปดอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยหน่อย แกมาดิวะ
รู้เหรอว่าเกมมันเป็นอะไรทำไมรู้ว่ามันต้องแก้มันแบบ
มันไม่ใช่ทำอาหารแล้วแบบเนี้ยเดี๋ยว
มือเรียกด้วย
กล้องมันแบบระยะมันใกล้ว่ากล้องเห็น
เพื่อนมันจะฆ่าหนูนะ
ผมไม่รู้ภาพที่กล้องมันเป็นยังไง
เธอ
เอาไอเดียตลอดอะไรเงี้ย
ฮะ
อันนี้ไง เดี๋ยวค่อยเอา
Keep still.
ขยับขึ้นแล้วขยับลงไป
อุ้ย เร็วดิ
เห็นชัดไหมข้างใน
เลือดไหลเต็มเลยนะ
We gotta get the hell out of here.
กลัวเลยอ่ะกลัว กินหัวใจวาย สู้อ่ะสู้น่าดู
อย่า อย่า ช่วยด้วย
เรียบร้อยแล้ว สบายแล้ว
แล้วหนูจะออกไปยังไงอะ
คือมันดูอย่างเดียวอันนี้มันดูอย่างเดียว
เอ้า
มันดูเฉย
ทำไมหนูนึกว่าหนูจะเดินไม่ได้นะ
ๆสบายไหมสบายไหม
ไม่เอา ไม่เอาหนูจะออกไป
เป็นยังไงต้องผ่านนี้ก่อนเดี๋ยวทำอาหารได้
เพื่อนตายเลย
นั่งเฉยนั่งเฉย
อะไรอะอะไรอะ
หนูแกล้งตายดีกว่า
ไม่แกล้งตายสิดูดูดูเร็วดูก่อนดูก่อนไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว
แกล้งตายมันมามันจะหนู
เมื่อ
ตายแล้ว
กี้ตกไปยังตกข้างหน้ายังอยู่ข้างหน้า
ตกแล้วนั่นไงอยู่นั่นไง
ส่องเขาไปดูใกล้ๆว่าสมจริงไหม
ส่องเลยส่อง
เอาแมเรีย
เดี๋ยวนี้
ก็ลองกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว PlayStationVR นะครับ เป็นไงบ้างถามความรู้สึกแต่ละคนดีกว่าเอาน้องครีมก่อน
ดี ฮะ
หนูเคยดูแต่ในเฟซที่เห็นปะที่เขาแชร์กันแล้วแบบหมุนหมุนเมาส์แล้วมันก็จะไปไม่เคยเล่นแบบนี้เฮ้ยมันเหมือนจริงมาก
คือตอนแรกที่เราดูเนี่ยเวลาดูคนอื่นรีวิวตอนนี้มันจะมีแต่ฝรั่งรีวิวเราเห็นอะฝรั่งส่วนมาก over acting แล้วเขาดูเป็นธรรมชาติเราก็รู้สึกว่าส่วนมากถ้าคนไทยเนี่ยมาดูแบบพวกแบบ first impression อะไรเงี้ยเวลาทำแล้วจะรู้สึกแบบ over act อะเหมือนแสดงอะแต่พอเราเล่นจริงเฮ้ยมันเป็น
มันเกินจริงหรือเปล่า
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นจริงๆ
feel งั้นเฮ้ย feel งั้นจริง คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาสมมติว่าเราดูหนังผีอะเรารู้สึกว่าความน่ากลัวคือผีมันก็อยู่ในจออยู่ตรงนั้นอะแต่นี้มันอยู่อย่างเงี้ย
ฮะ ใช่ มันใกล้
ใช่
แล้วพอหมุนไปก็แบบมันใช่อะมันอยู่ตรงนี้อะอะไรเงี้ย
เจอ ไม่แต่หนูขอแก้ข่าวก่อนคือเมื่อกี้ที่หนูเล่นเครื่องบินอะคือตอนแรกหนูซ้อมไม่รู้เขาอัดไงถ้าหนูเอาจริงๆถ้าหนูเล่นจริง
อ่า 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 ปกติต้องเล่นกันดีกว่านี้
หนูเล่นหนูยิงได้เยอะกว่านี้
จริงเหรอ ไม่เชื่อ
ปกติอยู่บ้านนะครับเครื่องบินเล่นอยู่แล้ว
จริงๆถ้าหนูเล่นอีกรอบนึงหนูก็ยิงได้ประมาณ50-60อะ
อ่า
ไม่แต่มันก็นานอยู่นะนี่แกขับขึ้นขับลงหัวที่หัวตำอยู่
เออ เออ อ่า
ไม่อันนั้นหนูอ่อนให้ไงหนูยังไม่เอาจริงไง
เนี่ย เหรอ
พูดถึงความน่าลงทุนบ้างดีกว่า
ครับพี่
เป็นไงบ้างสำหรับยอ
คือ ถ้าพูดถึงความน่าลงทุนพี่มันอยู่ที่เกมที่เราจะเล่นแล้วคุ้มค่าด้วยหรือเปล่าแต่อย่างว่าที่เราได้เห็นไปเนี่ยเกมเครื่องบินอ่ะ
อืม อ่า
เฮ้ยมันสวยนะเวลาเรามองแบบพวกห้อง
อืม
control ของนักบินอย่างเงี้ยพี่กับโอกาสเฮ้ยแม่งสมจริงว่ะแล้วแบบ
อ่า อ่า
เฮ้ยมันน่าเล่น
ยิงเหมือนจริง
และยิ่งกับเกมนี้ที่เราโหลดจาก
อืม
store ญี่ปุ่นมานะครับพี่ที่เห็นบนจอเนี่ยเฮ้ยแม่งใกล้อ่ะมันชัดอ่ะ
อ่า อืม
มันน่าลงทุนนะพี่
เกมนี้เหรอ
เออเนี่ยมันต้องมีคนตายในเกมไม่ยอมออกจากเกมแน่นอนนะสมมติว่าเล่นนี้ดู
อ๋อ
ดูแค่น้องไงพี่น้องเขาอ่านอะไรอยู่เลยเนี่ย
เมื่อกี้เล่นเกมนี้แบบเฮ้ยมันใจสั่นจริงเลยนะตอนที่เข้ามาใกล้อะไรเงี้ย
นะ ทุกคนเห็นในจอเนี่ย
นี่เราแบบประหนึ่งเป็นหนุ่มบริสุทธิ์นะเนี่ยมันตัวผู้หญิงเข้ามาใกล้แล้วตกใจขนาดนี้
ถูก ไม่แล้วที่ทุกท่านเห็นในจอมันแค่แบนๆไงแต่พอเกิดใส่แว่นปุ๊บทุกอย่างมันมีมิติหมดเลย
อ่า มันดูมีมิติ
ถูกฮะ
ใช่ เหมือนจริงมาก
น่าลงทุนมาเท่าไหร่นะ15,000อันนี้
เออ
15,000 เครื่องอีก12,000มาพี่
อ่า
เออแถวนั้น
12,000
ปกติถือว่าเป็นแบบเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับเกมเมอร์เกมเมอร์คุ้มอันเนี้ยบอกตรงสำหรับเกมเมอร์คุ้มแน่นอนเพราะว่า
ฮะ คุ้ม
อ่า
ในปี 60 เนี่ย
ครับผม
เกม VR นี่เป็น list แบบเพียบเลยนะเรียงเตรียมออก
ใช่โอ้มีทุกแนวนะพี่ปอม
ใช่
เรื่องนะเกมผีเกม action เกมทำอาหารส่องสัตว์อะไรเงี้ยมีหมด
ใช่หนูรอ
อีกอันหนึ่งตัว kitchen เมื่อกี้
ครับผม
อ่า
ที่น้องคิมเข้าใจว่าจะไปทำครัว
<laughs> ถูก
จริงๆตัวเมื่อกี้มันเป็น teaser ของ Resident Evil ภาค 7ตัวนี้ก็ปล่อย
อืม
demo มาให้ดูก่อน
ครับผม
demo ตัวนี้ก็จะแบบเหมือนเป็น feel แบบความฝันนะไม่ใช่เกมเนาะเหมือนเราโดนมัดอยู่กับที่นะทำอะไรไม่ได้มากแต่แบบ feel มันสมจริงอ่ะ
ใช่ แล้วเรามีอาวุธเป็นทอย อ่าเป็นทอย
กลัวไหม กรี๊ดขนาดนั้นกลัวไหมถามจริง
ไม่กลัว
เอางี้ระหว่างเกม Kitchen กับเกมเลี้ยงปลาไหนน่ากลัวสุด
อืม เสียงฟ้า
โอเคตามนั้นเลยครับผมท่านผู้ชมเลี้ยงปลาน่ากลัวสุด
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่าเท่าที่เราดู teaser แหละตัวแล้วเนี่ยอย่างตัว Bio เนี่ยเข้าใจเลยว่า Bio 7 ที่กำลังจะทำมา support ตัว VR เนี่ย
ครับผม
ทำไม feel มันเปลี่ยนไปปกติ Bio จะเป็น action ใช่ไหมต้องยิงกันกระหน่ำเลยแต่อันนี้กลาย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
Bio 7 เนี่ยที่เราดู teaser มันกลายเป็นแบบภาพช้าๆนิ่ง
เหมือนหนีป่ะ เหมือนเราต้องหนี
อืม
ๆอย่างแรกเพราะว่านี้คือ
ฆาตกรเหรอพี่
เพราะว่า
อย่างแรกคือตัวแว่นที่ใส่เนี่ยคือถ้าสมมติว่าเป็นพวก FPS หมุนไวๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคิดว่าเล่นยังไม่ไหวแน่นอน
อ้วก
เวียน
มันต้องมี motion แบบ
แตกนะ
sickness แน่นอนคือแบบเหนื่อย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เล่นไม่ไหวเวลาหมุนกล้องเร็วอันนี้เวียนหัวแน่
ใช่
ก็เลยเข้าใจว่า Bio 7 กลายเป็นเปลี่ยนเป็นภาพหลอนๆสำหรับคนที่เป็นแฟน
อ่า
Bio 7 จะมองว่าเฮ้ยทำไมภาพนี้แบบ feel มันเปลี่ยนมันไม่ใช่ Bio นี่หว่าที่รู้จัก
ถูกต้อง
จริงๆเพราะว่า Bio 7 ภาคนี้มันถูกทำมาเพื่อ support VR
อ๋
ภาพเลยนิ่งๆ
อืม
อ
ช้าๆ
นี่นี่เอง
ก็หลอนนะโอ้
คิดดูการที่เราเล่นตัว Kitchen เมื่อกี้กันแบบสักประมาณ5นาที7นาทีเนี่ย
ครับผม โอ้
เรายังหลอนขนาดนี้เลยถ้าไปเจอ Resident Evil 7 แล้วเราต้องเล่นกันแบบเป็น10ชั่วโมงเนี่ย
ถ้าตัวเต็มอ่ะ โอ้ผมว่าตายคล้ายแม่งเนี่ยจริงๆมันน่ากลัวนะ
มันสมจริงมากมันสมจริงมาก
เหมือน
สมจริง
เหนื่อย
เหมือน
ชัดๆเลยอ่ะแล้วก็นอกจากแว่นตัวนี้พี่ปอม
ครับ
สามารถนอกจากเล่นเกมแล้วเนี่ยสามารถดูพวกหนังได้ด้วยใช่ไหมอ่า
คือจริงๆที่ใส่แว่นเนี่ยไม่ต้องมีจอก็ได้นะถ้าคนใส่
ครับผม
อ่า
แว่นคือมันใช้แทนจอหนังได้เลย
ใช่
อ๋อจริงเหรอ
คือแบบชัดเหมือนเราอยู่แบบ ringside ชัดๆเลยฮะเออ
ว้าวน่าสนใจน่าสนใจ
เหมาะกับการดู
วันนี้นะคะก็เป็นการทดลองเล่นเครื่องเล่น VR ของพวกเรานะคะก็เรียกได้ว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นสมจริงมากๆเลยค่ะ
ครับ
มากมายฮะ
ใช่แล้ว
น่าลงทุน
อือหือ
อืม
สำหรับคลิปหน้าค่ะเราจะรีวิวเกมอะไรนะคะเพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ Thisisgame Thailand แล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ให้ Thisisgame TV ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ดู